ยิ่งมาปีนี้แม่ก็เจอวิกฤตหลายๆอย่างครับเจอวิกฤตหลายๆอย่างที่หนักก็คือไฟไหม้นี่แหละครับไฟไหม้มันไม่เหลืออะไรเพราะว่าอุปกรณ์ ของที่เตรียมมันจะเพราะว่าพ่อก็เคยเจอมาแล้วเรื่องไฟไหม้บ้านว่าไม่ว่าจะเป็นกลอนลำชุดการแสดงก็อยู่ในนั้นว่าลูกๆศิลปินหลายๆวงไม่ว่าจะเป็นบอยเป็นนกเป็นบอสโจครับยื่นมือเข้ามาช่วยหลายๆคนเพราะว่าสิ่งที่แม่ขาดไม่ว่าจะเป็นชุด ฉากอย่างเงี้ย คุยกับลูกๆคุยกับบอยคุยกับนกอยู่นกก็ว่าเออลูกเอานี้ไปช่วยลูกเอานี้ไปช่วยเออเราก็ดีใจเพราะว่า สิ่งที่เราอบรมบ่มนิสัยลูกมาเขามีแบบว่ามีมีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาครับวงการหมอลำจะมีการ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอด มันเลยกลายเป็นว่าเออเราภูมิใจในคำว่า คนอีสานแล้วก็โดยเฉพาะคนอาชีพเดียวกันนั่นคือ
พ่อเอ๊ะค่ะตอนนี้แบบอ่าในวงการหมอลำอะค่ะหลายๆคนร่วมให้กำลังใจกับแม่นกน้อยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
อยากให้พ่อเอ๊ะให้กำลังใจแม่นกน้อยหน่อยแล้วกันนะคะ
ครับก็แม่นกน้อยก็คือ อ่าผู้หญิงเหล็กเนาะที่สู้มาตั้งแต่อ่าเข้าสู่วงการไม่ว่าจะเป็นอยู่ตั้งแต่สมัยอยู่กับเพชรพินทอง อ่าแม่แกก็สู้มาด้วยด้วยคำว่านกน้อยอุไรพรมาโดยตลอดก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ อ่าล้มลุกคลุกคลานเพราะว่าแต่ก่อนพ่อก็ได้ไปอาศัยพึ่งบารมีอ่าแฟนแม่นกก็คือพ่อหลอด ครับแต่ก่อนพ่อหลอดก็จะเป็นคนรับงานให้ให้ระเบียบประมาณเนี้ย
ค่ะ
ครับพอดีมาทำวงแล้วก็ ก็ยังคำว่านกน้อยก็ยังยังเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับยิ่งมาปีนี้แม่ก็เจอวิกฤตหลายๆอย่างครับเจอวิกฤตหลายๆอย่างที่หนักก็คือไฟไหม้นี่แหละ ครับเรื่องไฟไหม้นี่มันมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันมันไม่เหลืออะไร ครับไฟไหม้มันไม่เหลืออะไรเพราะว่าอุปกรณ์ ของที่เตรียมมันจะเพราะว่าพ่อก็เคยเจอมาแล้วเรื่องไฟไหม้บ้านว่าไม่ว่าจะเป็นกลอนลำชุดการแสดงก็อยู่ในนั้น ก็ก็เข้าใจหัวอกคำว่าเออสิ่งที่เราอยากอยากเอามาเสนอให้คนดูให้คนเห็นแต่มันไปกับไฟครับอันนี้ก็เบื้องต้นพวกพ่อก็ให้กำลังใจ อ่าตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ
ค่ะ
ครับครั้งนี้ก็รู้ว่าลูกๆศิลปินหลายๆวงไม่ว่าจะเป็นบอยเป็นนกเป็นบอสโจครับยื่นมือเข้ามาช่วยหลายๆคนเพราะว่าสิ่งที่แม่ขาดไม่ว่าจะเป็นชุด ฉากอย่างเงี้ย คุยกับลูกๆคุยกับบอยคุยกับนกอยู่นกก็ว่าเออลูกเอานี้ไปช่วยลูกเอานี้ไปช่วยเออเราก็ดีใจเพราะว่า สิ่งที่เราอบรมบ่มนิสัยลูกมาเขามีแบบว่ามีมีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนในวงการเดียวกันอันนี้เราก็ดูอยู่ว่าเออ จะพอไหม ลูกบอยก็มีเยอะอยู่ลูกนกก็มีเยอะอยู่อ่าบอสโจก็พร้อมอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเออก็ดีใจกับแม่ที่ว่าอ่ามันมันมีหลายคนยื่นมือเข้ามาช่วย แต่เมื่อไหร่ถ้ามีการรวมตัวศิลปินในการอ่าจัด อ่าคอนเสิร์ตหรืออะไรต่างๆคิดว่าทุกคนก็น่าจะรวมตัวกัน ครับ
จริงๆเหตุการณ์ครั้งนี้มันเห็นความสามัคคีของวงการหมอลำพ่อเอ๊ะมีมุมมองเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
เป็นสิ่งที่ดีครับเพราะว่าตั้งแต่มันเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรมาครับวงการหมอลำจะมีการ
ค่ะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาโดยตลอดแต่เพียงแต่ว่าสมัยก่อนมันมันไม่มีสื่อเนาะทีนี้สื่อสื่อให้ความสำคัญกับวงการหมอลำทุกคนก็เลยแบบว่าเออ สามารถที่จะบอกกล่าวกันได้โดยทันใจว่าวันนี้จะไปช่วยแม่วันนี้จะไปช่วยคนนั้นคนนี้มันเลยกลายเป็นว่าเออเราภูมิใจในคำว่า คนอีสานแล้วก็โดยเฉพาะคนอาชีพเดียวกันนั่นคือหมอลำ ครับก็ดีใจที่ทุกคน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็คือบางคนอาจจะว่าเออยุยงให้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 หมอลำเกลียดกันก็มี แต่จริงๆแล้วหัวหน้าคือรักกัน
ค่ะ
ครับรักกันเพราะว่าว่างๆก็คือบางคนก็ไปหามาสู่บางคนก็ไม่อยากออกสื่อก็มีเพียงแต่ว่า เราไม่เคยทิ้งกันเรามีแต่ว่าเออเมื่อไหร่ถ้ามีการรวมตัวทางศิลปินทางหมอลำทุกวงทุกคณะก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
จริงๆวันเกิดเรื่องได้มีการยกหูแบบให้กำลังใจแม่นกน้อยไหมคะ
พ่อพ่อไม่ได้ยกหูพ่อไม่ได้ยกหูเพียงแต่ว่าเออเราก็จะอ่าอ่าผ่านผ่านเพจผ่านเพจไปให้กำลังใจผ่านเพจใช่ครับ
ค่ะอ๋อส่งกำลังใจอะไรอย่างนี้ ค่ะ